สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ยายเพ็ญได้มีโอกาสได้ไปทานอาหารกับลูกสาว ดีใจมากเลยค่ะที่ลูกติดต่อมาหาแม่ และแม่ก็รีบตอบรับและไปทานอาหารกับลูก รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ ลูกเขารู้จักห้องอาหารที่น่าทานและอร่อย เขาก็แนะนำ และ
Fordi det er mye lyd som kommer inn.
ชวนคุณแม่ไปทานอาหารด้วยกันค่ะ
Fordi det er tegn for at dør så må be selv også. For dør så buddhist.
เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอลูกสาวนานแล้วค่ะ คิดถึงลูกเรามีความสุขกันมากค่ะ และแม่ก็มีความสุข และตอนนี้แม่ก็ใกล้จะไปวัดแล้ว
Oi, finger går inn i kameraet.
แม่ก็ ดีใจที่ลูกติดต่อมา และได้ไปทานอาหารด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Oi.
น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ค่ะ พอที่จะให้แม่และลูกไปทานด้วยกันได้
Oi, det er som kjekt kaffe.
โดยไม่ ต้องจ่ายในราคาแพงๆ และอร่อยมากค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ
Ja, bare spise, bare spise nå.
น่าทานมากเลยค่ะ และรสชาติดีอร่อย คุณแม่อิ่ม
Mamma bare filme. Bare, bare spise nå, mamma filmer maten sin.
มาก เลยค่ะวันนี้ มีความสุขมากด้วย
Ja, ikke din mat nå.
ค่ะวันนี้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ